ยังไงกินโครงกระดูกไก่อยู่อ่ะ เห็นบ่อันนี้ดูสิตายแล้วเด้นี่เฮ็ดงานสิบ่ได้พักแล้วเขาสิเฮ็ดอีกจักชั่วโมงครับจังสิ บ่ว่าสิเป็นผักหยัง บ่ง่ายๆก็คือเอาฟองน้ำไปจุ่มน้ำมาให้เฮากินนั่นล่ะ จืดจังซั่นล่ะ มันกินบ่ได้เฮาก็เลยต้องกินผงชูรสมันบ่ เพราะว่าผงชูรสบ่ดี เฮาก็ไปกินข้างนอก เห็นบ่ ไปกินรสดี ไปกินซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมบ่มีหอยจักโตเลยในหั่น บ่มีหอยเลยครับ ซอสหอยนางรมมีเฮ็ดเองก็ได้ครับบ่ควรสิซื้อซอสหอยนางรม คือน้ำมันหมู แป้งข้าวโพด ซอสถั่วเหลืองน้ำตาลผงชูรสและก็เกลือ เท่านั้นแหละเฮ็ดเอาเองปรุงเอาอยากได้รสแนวใดก็ได้อย่าไปซื้อ เนี่ย สิ่งที่เฮากินซุมื้อนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่บ่มีสารอาหารเฮาเฮ็ดงานหนัก เฮ็ดงานหนักหาเงินหลายได้เงินมา ปรากฏว่าเอาไปซื้ออาหารที่บ่มีสารอาหารกินเป็นหลัก มื้อนี้เฮาก็เลยเจ็บป่วยโดยโรคที่บ่มีเชื้อโรคเป็นหลัก เจ็บป่วยจาก มะเร็ง เบาหวาน โรคไต โรคภูมิแพ้ มีแต่โรคที่บ่มีเชื้อโรคทั้งนั้นเลยซุมื้อนี้ เนี่ย นี่เกิดจากอาหารที่เฮากินทั้งหมดครับ ฉะนั้นแล้วอาหารหมู่นี้มาจากเมล็ดพันธุ์ที่ถูกพัฒนามาแบบบ่ได้สนใจว่า คุณค่ามันคืออีหยัง เฮาบ่ได้สนใจคุณค่าของมันเลย พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่เหลืออยู่ซุมื้อนี้จึงเป็นพันธุ์ที่ อ่อนแอ บ่มีสารอาหารเพียงพอ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เฮาต้องกินซุมื้อบ่มีทางเลือก เป็นหยังเฮาคือกินเท่านี้ เนี่ยคือปัญหาครับ เป็นหยังเฮาคือกินเท่านี้ ในเมื่อคนไทยมีอาหารหลาย มีผักเป็นพันๆชนิด มีปลาเป็นพันๆชนิด แต่ว่าซุมื้อนี้เฮาบ่มีแนวสิกิน เนี่ย มันเป็นความซับซ้อนที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เฮาเนี่ย เพิ่งตนเองบ่ได้ นี่คือความตั้งใจของบริษัทบ่กี่บริษัทที่ต้องการยึดครองเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดบนโลกใบนี้ เขายึดครองพันธุ์พืชบ่กี่อย่างเขาก็เอาพันธุ์นั่นแหละมาฝึกให้เฮาปลูก แล้วก็ฝึกให้เฮากิน แล้วก็เฮาก็ต้องซื้อเขากินตลอด <laughs> เนี่ย ฉะนั้นแล้วซุมื้อนี่คนทั้งประเทศคนประเทศไทยเบิดประเทศ เลยกินไก่พันธุ์เดียวครับกินหมูพันธุ์เดียว กินปลาน้ำจืดอยู่3อย่างก็คือปลาดุกปลานิ่นปลาทับทิม กินเท่านี้ครับ เป็นหยังเขาคือกินเท่านี้ในเมื่ออาหารเต็มบ้านอยู่เป็นหยังคือบ่กิน ผักกระแง่งผักขาผักติ้วผักเม็กผักกระโดนผักยังเต็มป่าอยู่เขาคือบ่กิน กินอยู่ แต่ว่าย่ำเข้าไปในเมืองไปนั่นไปนี่ลูกหลานกินบ่บัน ลูกหลานบ่กินได้บันเพราะอีหยัง เพราะว่าเขาฝึกให้เขากินเฉพาะพันธุ์ที่เขาเป็นเจ้าของมันเท่านั้น เพื่อให้ มีคนซื้อหลายขึ้น แม่นบ่ เนี่ยของดีๆเขาบ่ได้กินเลย เขาต้องมากินขยะที่เขาออกแบบมาให้เขา เนี่ยคือปัญหาที่เขามองข้ามปัญหาที่เขาบ่คิดว่าเป็นปัญหามื้อนี้เขาก็เลย